ธรรมนัสเผยกลางวงรัฐบาลมีพรรคเล็กร่วม 20 พรรคอนุทินดูแลอยู่ด้านเจ้าตัวแซวกลับประชาเพื่อไทย เมื่อเวลา 19:45 น.วันที่ 15 กรกฎาคม 2567 ที่พิพิธภัณฑ์บ้านปาร์คนายเลิศ ถนนวิทยุแขวงลุมพินี เขตปทุมวัน กรุงเทพมหานคร ผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศช่วงหนึ่งในงานเลี้ยงพรรคร่วมรัฐบาล หลังทั้งหมดได้ร่วมรับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วรอ.ธรรมนัส พรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในฐานะเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐได้ขึ้นกล่าวว่าวันนี้เอาป้ายโลโก้ของ แต่ละพรรคมาติดในงานทั้ง 11 พรรคแต่ตอนนี้เรามีพรรคเล็กเข้ามาร่วมรัฐบาลแล้วทั้งที่หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยดูแลอยู่ก็มีหลายพรรค แต่พลังประชารัฐก็ไม่อยากจะน้อยหน้าพรรคภูมิใจไทย ก็เอามาดูแลหลายพรรคเหมือนกันซึ่งก็ 20 กว่าพรรคแล้วที่ร่วมรัฐบาลในตอนนี้รอ.ธรรมนัสกล่าวว่างานเลี้ยงวันนี้เป็นความรับผิดชอบของพรรคพลังประชารัฐพร้อมพูดติดตลกว่าขณะนี้เราได้ยึดพรรคเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยที่ขณะนั้นนายอนุทินได้ตะโกนแซวว่าพรรคประชาเพื่อไทย จากนั้นรอ.ธรรมนัสกล่าวว่าวันนี้เป็นหน้าที่ความรับผิดชอบของพรรคพปชร.ซึ่งหัวหน้าพรรคได้มอบหมายให้พลตำรวจเอกพัชรวาท วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในฐานะประธานที่ปรึกษาพรรคเป็นตัวแทน แต่เนื่องจากเพิ่งทราบเมื่อช่วงเย็นว่าพลตำรวจเอกพัชรวาทไม่สบายจึงได้มอบหมายให้ นายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขในฐานะรองหัวหน้าพรรคและพวกตนมาเป็นเจ้าภาพรับรองขอแสดงความต้อนรับทุกๆท่านด้วยความยินดีอีกครั้ง และอาจจะเป็นการสร้างมาตรฐานใหม่ซึ่งพรรคต่อไปที่จะเป็นเจ้าภาพก็ขอให้ดูอันนี้ให้ดีและต้องขอบคุณสื่อมวลชนซึ่งทางพรรคได้จัดสถานที่ต้อนรับทุกคนถือว่าพวกเราเป็นกันเอง ระหว่างรัฐบาลและสื่อมวลชนที่ได้ร่วมกันทำงานเพื่อประเทศและประชาชน